ดูกันที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะได้มีการจัดกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวโดยเฉพาะน้องๆนะคะได้มาสนุกสนานกันค่ะโดยได้มีการจัดกิจกรรม Chiangmai Zoo Fun Park ค่ะเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวนี้ค่ะ สวนสัตว์เชียงใหม่ก็จัดกิจกรรม Chiangmai Zoo Fun Park ค่ะเพื่อเป็นการสร้างความสุขให้กับประชาชนและต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเยือนสวนสัตว์เชียงใหม่ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ก็รวม 4 วัน และยังเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมสวนสัตว์ให้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมต่างๆ ก็ได้แก่กิจกรรม Mascot Show Magic Show Keeper Talk นะคะโดยมีกิจกรรมในพื้นที่รอบๆเวทีก็มีการยิงปืนเกมปาเป้าถนนคนเดินวาดภาพระบายสีซึ่งกิจกรรมนี้ก็จะมีตลอดช่วงวันหยุดในวันละ 2 รอบเวลา 9:30 น.และ 14 นาฬิกาค่ะส่วนจัดแสดงสิงโตก็มีลูกบอลในล้อยางนะคะให้สิงโตได้มีกิจกรรมทำในยามว่างลดความเครียดส่วนในโซนสัตว์ออสเตรเลียส่วนจัดแสดงนกอีมูก็มีการจัดตะกร้ามหัศจรรย์อย่างเช่นลูกบอลหลากสีดอกไม้เพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสทางด้านสายตาและการค้นหาอาหารนอกจากนี้คนที่ไปท่องเที่ยวก็สามารถถ่ายภาพกับบรรยากาศความหนาวเย็นและน้ำตกจำลองประดับด้วยดอกไม้สวยงามค่ะ
เราต้องมีกิจกรรมสร้างความสุขให้กับประชาชนนะครับ วันนี้ก็เลยมีการจัดกิจกรรมอย่างที่เห็นนะครับ เป็นกิจกรรมที่สร้างความสุขและความสนุกให้กับเด็กๆนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย กิจกรรมแกะออกกำลังกายนะครับและก็เป็นกิจกรรมอันที่สองก็เรื่องของ Keeper Talk Keeper Talk นี่ พนักงานเลี้ยงสัตว์เนี่ยจะเอาสัตว์ที่น่ารักมา แล้วก็จะอธิบายให้กับนักท่องเที่ยวฟังว่า คุณค่าของสัตว์ที่เลี้ยงนั้นมีคุณค่าอย่างไร มีความสำคัญอย่างไรนะครับ